สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอสิ่งที่ผมได้เห็น จากเกมศึกแดงเดือด ที่สนามแอนฟิลด์ยกแรกของซีซั่นนี้ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ผลปรากฏว่า แมนยูเป็นผู้ชนะนะครับได้ชูมือ เต็มเสียงสักทีหนึ่งนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมักจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในเวลามาเยือนที่สนามแอนฟิลด์มีเพียงช่วงสองซีซั่นหลังสุดที่โอเคเก็บแต้มได้แต่มันไม่ชนะไงสะกดคำว่าชนะไม่เป็น มาเก้าปีแล้วนะครับครั้งสุดท้ายนู่นเลยยุคของป๋าหลุยส์ฟันเกาคนยิงประตูเนี่ยคือเวนรูนี่ยังเตะอยู่เลยอ่ะ นานไหมล่ะ เก้าซีซั่นก่อนหน้านี้ นั่นคือครั้งสุดท้ายครับ แต่ครั้งนี้แมนยูทำได้ เป็นผู้ชนะ บุกมายัดเยียดความปราชัยถึงสนามแอนฟิลด์ สองหนึ่ง ครับ สิ่งที่ผมได้เห็นมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ไปว่ากัน นะฮะฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ แมนยูบุกเอาชนะลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สองประตูของแมนยูมาจาก ลูกยิงเร็วของไบรอัน เอ็มเบียโม My name is Brian นะฮะตอนนี้กำลังมาเหมือนกันส่วนลูกสุดท้ายของแมนยูเกิดขึ้นในช่วงท้ายปลายเกม เป็นจังหวะของบรูโน่ แฟร์นันด์สที่ ยัดบอลไปที่กรอบเขตโทษหนุนทันทีในจังหวะที่พวกเขากำลังได้เล่นเกมรุก แล้วตรงนั้นมีแฮร์รี่แม็กควายนะครับมงกดลงพื้นผ่านมือมามาดัชวิลลี่เข้าไปแล้วเป็นประตูชัยนาทีทอง สามแต้มที่ล้ำค่าชัยชนะที่มีความหมายของแมนยูครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับได้แค่ลูกเดียว จากลูกกดจ่อๆของโคดี้กักโป โกดี้กักโปเนี่ยหมายเลขสิบแปด เป็นผู้เล่นที่ผมเชื่อว่าแฟนหงส์น่าจะพูดถึงหลังเกมมากที่สุด เขามีโอกาสมากกว่าใครเพื่อน ที่จะทำประตูมากกว่าลูกเดียวที่มาจากเขา มีโอกาสเยอะครับ แต่บอลไปชนเสาแม่นเสาเกินไป โอ้โห คนอะไรจะไร้ดวงขนาดนั้น เอ๊ะ หรือว่า เขาขาดความเด็ดขาดในการยิงประตูอยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะต้องไปทำการบ้านใหม่ ถ้าหากว่าเขายังคงยึดมั่นและก็ไว้วางใจทางโกดี้กักโป ทำได้แค่ลูกเดียวนะครับโกดี้กักโปไล่ช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่ควรจะต้อง นำหงแดงตีเสมอแมนยูได้ ได้ขึ้นโล่งๆลูกนั้นเนี่ย เทคตัวขึ้นโหม่งแล้วไม่มีใครประกบ แต่เขาดันโหม่ง ผ่านประตูไปอย่างน่าเหลือเชื่อ นะครับ ลิเวอร์พูลแพ้ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญบ้าง เอาอย่างง่ายๆเลยครับ คือผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกเกมที่ทำให้เดอะค็อปทุกคน อยู่ๆก็มีเรื่องราวที่นอนไม่หลับ มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมรักตัวเอง ลิเวอร์พูลซีซั่นนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมเล่นไม่เหมือนซีซั่นที่แล้ว โอเคแหละมีช่วงเวลาที่ดี กับการยิงนาทีบาป นะครับแล้วก็เอาชนะคู่แข่งได้หลายต่อหลายทีมันเกิดขึ้นช่วงนั้น แต่ถ้า ใครที่เป็นเดอะค็อปแล้ว มองให้ลึกลงไปในรายละเอียดในสนาม ผมเคยพูดในทุกๆคลิปว่าในแต่ละเกมแต่ละแมตช์ที่พวกเขาชนะแบบนาทีบาปเนี่ย มันก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดความสมดุลขาด balance นะครับยังไม่ลงตัวยังไม่คลิกกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไร นั่นคือช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาผู้เล่นหน้าเก่าอยู่ตรงนี้นะครับต้องอาศัยเวลาสักพักหนึ่งในการที่จะ จูนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ลิเวอร์พูลทีมทีมนี้ที่มีการลงทุนแบบมหาศาลเลยนะซื้อตัวผู้เล่นแบบหลักร้อยล้านมาหลายคนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่งนะครับ ผู้เล่นกลุ่มก้อนใหม่เข้ามาแต่ทำไม ถึงยัง ไม่ได้ลงตัวแล้ว มันยังมีปัญหาที่ให้พูดถึงตลอดเวลา เกมนี้เป็นเกมที่ มีตัวอย่างที่ชัดมากว่าปีนี้จะเป็นปีที่ลิเวอร์พูล เหนื่อยเหมือนกัน แต่ ความเหนื่อยตรงนั้นปัญหาตรงนั้นมันจะถูกแก้ได้โดยโดยใครครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตครับ นี่คือเกมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอาร์เนอร์สล็อต คุณ มีเวลาในการที่จะทบทวน หลายสิ่งหลายอย่าง ทำการบ้านของคุณ แก้ไขข้อผิดพลาดที่ผ่านมาถึงสอง week นะครับ โปรแกรมทีมชาติเนี่ยถูกคั่นกลาง แล้วบอลลีกไม่ได้เตะสอง week นะครับ แต่ลิเวอร์พูลกลับมา ดันแย่กว่าเดิมอ่ะ ดัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเดอะค็อปต้องการที่จะเห็น เอาอย่างง่ายๆครับ สี่จุดสำคัญเลย คือ ใช้ไม่ได้ครับ เกมรับเนี่ย หงแดงมีความเปราะบางนะครับ มีความหละหลวมนะครับ เอาอย่างง่ายๆเลยครับ เกมรับที่มีความหละหลวมก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ลูกแรกที่แมนยูทำได้ จากการเล่นฉาบฉวย แล้วจบลงด้วย My name is Brian Brian Mbeumo ช็อตนั้นคุณเห็นอะไร ผมถามคุณเลย The Kop ในการ Channel คุณเห็นอะไร หรือว่าจะเป็นแฟนผีก็ได้ ผมเนี่ยสำหรับผมนะผมเห็นว่าเฮ้ย ตำแหน่ง full back กับ เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย นะไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ บริเวณนั้นนะครับบริเวณ half space ตรงนั้น มันมีช่องว่างอยู่ครับ นั่นแหละครับคือ จุดปัญหา แล้วช่องว่างนั้น ไบรอัน เอ็มเบียโมไม่ได้ปล่อยผ่านครับ ลงโทษลิเวอร์พูลทันทีครับ นะฮะลงโทษได้แบบโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกิน จังหวะนั้นเนี่ย ผมมองเลยว่าอืมลิเวอร์พูลมาเสียประตูเร็ว แล้วการเสียประตูเร็วเนี่ยมันทำให้ยิ่งไปเข้าทางแมนยูครับ แมนยูในเกมนัดนี้ของรูเบน อโมริม หงายการ์ด เปิดไพ่มา รู้เลยว่าแมนยูจะเล่นแบบไหน เอาง่ายๆผมเชื่อเลยพอ line up เปิดมาปุ๊บ แฟนผีอ่านและเห็นโอ้โหอโมริมคุณจัดแบบนี้ได้ไงเนี่ย คุณไม่มีกองหน้าธรรมชาติเลยเหรอ คุณใช้ผู้เล่น false nine คุณใช้ตำแหน่งหมายเลขสิบ triple หมายเลขสิบเลยเหรอ เฮ้ยแล้วจะเอาอะไรไปยิงวะเนี่ย นั่นคือข้อแรกข้อสองต่อมา ก็คือ แนวรับ มันมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแบบนั้นไหม นะครับและแน่นอนพอมันเป็นเช่นนั้น การมีผู้เล่นตำแหน่งเบอร์สิบถึงสามคนพร้อมกันชัดเจนว่าอโมริมต้องการแพ็กเกมแดนกลาง แล้วก็รวมไปถึงการเปิดบอลไปข้างหน้า ประมาณว่า hit and hope คือเปิดวัดกันเลย เปิดบอลไปยังพื้นที่ที่ว่าง ฉกฉวยโอกาสในความผิดพลาดแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ในเกมนี้คือเล่นเกมรับให้แน่นมีวินัย แล้วก็รอสวนกลับ ใช้จังหวะฉาบฉวย โฉบฉวยความผิดพลาดจากแนวรับของลิเวอร์พูลซึ่งโรเบน อโมริมเชื่อว่ามันต้องมีแบบนั้น แล้วสุดท้ายก็เป็นจริงเราได้เห็นแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมรับการยืนตำแหน่ง รวมไปถึงความเข้าอกเข้าใจกันระหว่างเซนเตอร์แบ็กทั้งสองข้าง กับฟูลแบ็กทั้งสองฝั่ง มันมีปัญหาอย่างชัดเจนครับ ตรงนี้ก็เป็นการบ้านกองโตมากๆของกุนซืออาร์เนอ สล็อตครับในการแก้ไขต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าทุกทีมเห็นแล้วนะครับว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในเกมรับเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ถ้าคุณอยากจะได้ประตูถ้าคุณอยากจะลุ้นประตูคุณต้องเจาะ คุณต้องเจาะไปในบริเวณ half space ระหว่างฟูลแบ็กสองข้าง ฟูลแบ็กสองข้างเป็นฟูลแบ็กใหม่ใช้คนใหม่ ที่ไม่ใช่ภาพเดิมๆอย่างเทรนต์อย่างร็อบโบอย่างร็อบโบอย่างเทรนต์ก็จะเป็นฟูลแบ็กที่โอเคคอนเนอร์แบดลีย์เปลี่ยนมาเป็นฟริมปงเดี๋ยวใช้โซโบยังไม่ลงตัวด้านซ้ายมีลอตเกอร์เคส นะครับใหม่ยังต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวแล้วยังไม่หนักแน่นและก็ไม่แม่นยำพอ เหมือนกับตอนที่โรโบจังหวะ peak ๆเท่านั้นไม่พอคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ จังหวะ transition ของลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มีความ balance เลย จากรับไปสู่รุก การตั้งเกม การต่อบอล และยิ่งการโดนประตูเร็ว จากเอ็มเบโมในช่วงไม่ถึงหนึ่งนาทีมันยิ่งเป็นบอลที่เข้าทางบอลเป็นใจแมนยูนะครับคือเล่นแพ็คแน่นๆอาศัยเกมโต้กลับ รอจังหวะของตัวเองอย่างอดทน ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยพอโดนเร็วปุ๊บยิ่งทำให้อะไรครับต้องเร่งพอยิ่งเร่งก่อความผิดพลาด แล้วเท่าที่ได้เห็นเลย ฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มันขาดนักเตะที่กล้าได้กล้าเสียในการที่จะแทงบอลทะลุไปข้างหน้า อันนี้ชัดเจนมาก มันไม่มีใครที่จะคอยแบบจับบอลแล้วแทง จะมีแต่กองกลางที่จับบอลแล้วพอไปไม่ได้แล้วม้วนแล้วคืนหลัง แล้วเราไปถึงกองหลังเนี่ย ไอตอนที่ยังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คุณยังเห็นไหมครับว่ามีเทรนต์ปุ๊บเขาตักบอลจากแนวลึก ข้ามลาย ไปข้างหน้า ปล่อยให้ซาร่าวิ่งปล่อยให้หลุยส์ดิอาสวิ่งปล่อยให้กองหน้าวิ่ง มันไม่มีภาพแบบนั้นครับ นะฮะ ไม่มีภาพแบบนั้น เท่านั้นไม่พอนะครับ คุณเห็นไหมว่าโอเคล่ะข้างหน้าเนี่ยคุณมีอเล็กซานเดอร์อีซัก นะครับคุณมีอีซักจริงแต่มันจะไร้ประโยชน์มากๆเมื่ออีซักไม่ได้รับการ support ที่ดีจากผู้เล่นแผงมิดฟิลด์ Support ที่ดีในแผงมิดฟิลด์หมายถึงการป้อนบอลเปิดบอลแทงบอลจ่ายบอล แทบจะน้อยเลยครับ ไม่มีเลยครับน้อยมากครับ นะฮะ เช่นกันครับโมซาลาห์อีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนว่าลงเล่นหรือเปล่า โมซาลาห์นี่คือเงียบเลย นะครับ เล่นแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวไม่มีการสนับสนุนจากฟูลแบ็ก ขาดการเชื่อมเกมที่ดี เล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ จนถึงขั้นแบบมีอดีตนักเตะของลิเวอร์พูล ออกมาเรียกร้องให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย drop โมซาลาห์ได้แล้ว โมซาลาห์ฟอร์มตกอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานซีซั่นที่แล้วเขายิงเขาแอสซิสต์แต่ซีซั่นนี้เขาบอดสนิท นะครับถึงตรงนี้โมซาลาห์ยิงได้เพียงสองลูกครับน้อยเกินไปครับทั้งที่โมซาลาห์เองก็เป็นคนที่ชอบยิงแมนยู ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสิบเก้าเกมยิงไปสิบเจ็ดแอสซิสต์อีกหกครับแต่นี่คือเกมที่เหมือนโมซาลาห์ไม่ได้อยู่ในสนามเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต่อผู้เล่นให้กับแมนยูไม่มีโมซาลาห์อิซักก็เงียบจนกระทั่งแบบโอเคช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ย กุนซืออาร์เนอร์สล็อตถือว่าเปลี่ยนตัวแล้ว มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น พอเปลี่ยนตัวรุกลงมาเล่นเยอะขึ้นจากโฟริงเวียสอย่าง อูโกเอกิติเก้อะไรแบบเนี้ย รวมถึงเฟเดริโกเคียซ่าเอ้ยดูดีขึ้นนะ เราสามารถที่จะทำประตูตีเสมอได้ แต่อย่างที่บอกครับเมื่อแนวรับหลังบ้านของลิเวอร์พูลมันไม่นิ่ง มันมีปัญหาอีกแล้ว เสียประตูง่ายเกินไปอีกแล้ว ไอช็อตที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้โหม่งเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าหลุดจากแม็กไกวร์ หลุดจากหัวแตงโมเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นของแมนยูอยู่ตรงนั้น และฟูลแบ็กแบ็กซ้ายหายไปไหน แนวรับจะระเบียบกันยังไง ช็อตนั้นเนี่ยคือผู้เล่นลิเวอร์พูลเสียสมาธิเผลอเลยครับ โดนลงโทษทันทีครับหมดสิทธิ์มามารัชวิลลี่ที่จะป้องกัน นี่แหละฮะ คือผลจากเกมรับที่มีความหละหลวม และแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนครับฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของลิเวอร์พูลอย่างเดียว แล้วก็ทำได้จริงๆ นะครับประกอบกับในเกมนี้ แมนยูคือ ไม่ได้ก่อความผิดพลาดเยอะครับ แล้วที่สำคัญเลยครับ เซเนเลเมนนายประตูชาวเบลเยียมของทางแมนยู เป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญมาก ที่ทำให้แมนยูเดินออกจากสนามแอนฟิลด์ในฐานะผู้ชนะ ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูง่ายๆไม่พลาดในจังหวะที่ไม่ควรพลาดนิ่งพอปิดมุมเก่ง ออกมาเซฟลูกกลางอากาศได้คือทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบไม่มีข้อเสียหายใดๆดีกว่าโอนาน่าเยอะมาก มันเลยทำให้เกมรับของแมนยูนิ่งแล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสามคนก็ไม่ต้องมา กังวลใดๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ข้างหลังเขา นะครับโอ้เกมนี้คือ เอาตรงๆนะลิเวอร์พูลทำตัวเองนะครับ รับไม่ดีมีความหละหลวมมีความเปราะบาง transition ก็ใช้ไม่ได้ในเกมนัดนี้เกมรุก ขาดความเฉียบคมขาดความเด็ดขาด มีบางช่วงที่เล่นกันสเปะสปะรวมถึงการ control เกมเกมนี้ก็ไม่ได้เลย ลูกตั้งเตะป้องกันก็ไม่ดีตัวเองก็ไม่มีความพิเศษจากลูก set piece set play นะครับ แล้วที่สำคัญคือ ชุดนี้เนี่ยที่กุนซืออาร์เนอ สล็อตอยากจะสร้างลายเซ็นของตัวเองใหม่ ขาดความ passion แบบบ้าคลั่ง ผมรู้สึกว่าฟุตบอลของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ดูเบาไปหน่อย คือมันไม่มีตัวผู้เล่นที่แบบ สร้าง passion ให้กับทีม ในระหว่างเกม ถ้ามองถึง passion ที่บ้าคลั่ง character ที่แข็งแกร่งและหนักหน่วงคือผมนึกถึงผู้เล่นอย่างดาร์วิน นูเนสนะครับผู้เล่นอย่างฮาร์วีย์ เอเลียต ที่จะคอยสร้างปลุกขวัญและกำลังใจในช่วงระหว่างเกมได้ที่จะมีจริงๆเนี่ยคือเฟเดริโก เกียซ่า เขาเต็มที่ทุกจังหวะครับแต่บางคนเนี่ยผมไม่ต้องเอ่ยชื่อเลย ดูบอบบางเหลือเกินดูเบามากครับดังนั้นนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ลิเวอร์พูลต้องไปแก้ไขต่อนะครับ ก็เกมลีกเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ดีด้วยนะถ้าลิเวอร์พูลอยากกลับมาเกมนัดนั้น ต้องชนะสถานเดียวครับไม่มีข้อแม้ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ไหมแต่ตอนนี้เริ่มแอบเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเสียแต้มไปเยอะมาก นะครับทำแต้มหล่นไปหลายคะแนนเหลือเกินถ้าอยากจะกลับมาป้องกันแชมป์ต้องรีบครับ อย่าช้ามิฉะนั้นเนี่ยมันจะสายเกินไปนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ